ชวนดูหนัง "Ping Pong (2002) ปิงปองตบสนั่น วันหัวใจไม่ยอมแพ้" ตัวหนังบอกเล่าเรื่องราวของสองเพื่อนซี้เป๊กโกะและสไมล์ผู้มีพรสวรรค์ด้านกีฬาปิงปองมาตั้งแต่เด็ก โดยเป๊กโกะผู้มีความมั่นใจและรักในกีฬาปิงปองอย่างสุดหัวใจ ได้ชักชวนให้สไมล์ผู้เงียบขรึมและอ่อนโยนเข้ามาสู่โลกของปิงปอง ทั้งสองกลายเป็นยอดฝีมือระดับโรงเรียน และเป็นตัวเต็งในการแข่งขันต่างๆ แต่แล้ววันหนึ่งเป๊กโกะต้องพบกับความพ่ายแพ้ครั้งสำคัญ จนทำให้เขาสูญเสียความมั่นใจ และเกือบจะล้มเลิกความฝันบนเส้นทางสายนี้ไป ในขณะที่สไมล์กลับพัฒนาฝีมือขึ้นอย่างไม่หยุดยั้ง จนกระทั่งโชคชะตาได้นำพาทั้งสองต้องกลับมาพบกันอีกครั้งในฐานะคู่แข่งคนสำคัญในสนามแข่งขันที่เดิมพันด้วยมิตรภาพและหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ มาเอาใจช่วยพวกเขาทั้งคู่ไปด้วยกันได้ใน "ปิงปองตบสนั่น วันหัวใจไม่ยอมแพ้" รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจของเรา เพื่อเป็นกำลังใจและดูหนังได้ฟรีที่ Telegram @MovieTofreeth.